สวัสดีครับอยู่กับลุงอีกแล้วนะครับ วันนี้ลุงมีรถคันนี้มาเลยนะฮะ แน่คันเดิมที่หลายๆคนจะจำหน้าจำตาได้นะครับ Mack Truck นั่นเองครับ หน้ารถเขียน Mack Truck อย่างนี้นะครับ Mack Truck วันนี้มีเพื่อนมาเต็ม คอนเทนเนอร์เลยนะครับ เปิดดูเลยเพื่อนเขาคือใคร ก่อนอื่นต้องทำที่จอดให้ก่อนนะครับ นี่ไงเพื่อนของเขานะฮะ มามองใกล้ๆกันเลย เพื่อนของเขาเป็นรถคันจิ๋วนะครับ รถจากญี่ปุ่นนั่นเองนะครับ ลุงเจอมานะครับ คันละประมาณ สี่สิบ บาทนะครับ ก็เออน่าสนใจว่าราคามันน่าเล่น ก็เลยลองซื้อมานะครับ จะมีตัวรหัสสินค้าตรงนี้นะครับ พี ศูนย์ สอง หนึ่ง พี ศูนย์ หนึ่ง แปด ก็จะเป็นแบบให้ต่างๆ ด้านหน้า จะเขียนไว้สำหรับยี่ห้อและก็รุ่นนะครับ Toyota Probox นะครับ อย่างคันนี้ก็จะเป็น Subaru Impreza ดับเบิลยู อาร์ เอ็กซ์ นะครับ มีทั้งหมด ห้า คันนะครับ เดี๋ยวลองแกะดูคันนี้คันแรกเลยนะฮะ ที่ให้มาข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มีแคตตาล็อกก่อนเลยก่อนอื่น ก็จะมีรุ่นต่างๆที่ให้สะสมนะครับ เป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ ก็จะมีรุ่นนั้นรุ่นนี้เลยนะฮะ โอเค เรามาดูกัน อันนี้เป็นซีรีส์เจ็ดของเขาเนาะ นี่คือข้างในที่เราแกะออกมาแล้ว จะอยู่ในห่อพลาสติกแบบนี้นะครับ นี่คือรถนะครับ อุปกรณ์ดูดีเลยนะครับผม พลาสติกดี เดี๋ยวลองวิ่งให้ดูเล็กๆน้อยๆนะครับ วิ่งฉิวดีนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ลักษณะไขลานนะ เป็นเอามือดันไป ดันไปข้างหน้าอย่างนี้นะครับ มาดูใกล้ๆกันสำหรับ Subaru Impreza ดับเบิลยู อาร์ เอ็กซ์ คันนี้นะครับ โทมิก้าช็อปนะครับ ด้านข้างเขียนไว้นะครับ คันจิ๋วมากนะครับ ถ้าเทียบกับมือลุงเห็นไหมฮะ ก็ประตูอะไรเปิดไม่ได้ แต่ว่า แต่งสวยงามนะครับ อ่า คันต่อไปเรามาแกะกันนะครับ เอาคันนี้เลยแล้วกันนะครับ สำหรับ Toyota Probox นะครับ ก็เช่นเคยก็จะมีแคตตาล็อกให้แบบเมื่อกี้นะครับ ก็จะอยู่ในซองพลาสติกเหมือนกัน Probox ของเราเป็นยังไง โอ้โห เป็นเหมือนรถ แบบนี้นะครับ เป็นรถ ลักษณะ คล้ายๆพวก สปอร์ตไรเดอร์ ฟอร์จูเนอร์ อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ปาเจโร่ อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แต่ว่า ก็จะดูเป็นลักษณะคันใหญ่กว่านะครับ ไทโยนะครับ ด้านข้างเขียนไว้ ด้านหลังยังไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนวิ่งไม่ได้นะฮะ จริงๆก็เป็นของเล่นเนาะ เดี๋ยวเรามาดูเขาวิ่งยังไง โอเคนะครับ คันนี้ผ่านไป เอากลับมาอีกคันหนึ่ง คันนี้เป็นคันที่ไม่ได้อยู่ในกล่องนะครับ เพราะไม่มีกล่อง ก็แกะดูแล้วกันนะครับ ก็เขียนราคาไว้นะครับ ทำค่อนข้างเหนียวนะฮะ คันนี้เป็นคันเดียวที่ได้มาจากตลาดรถไฟนะครับ ที่เหลือได้มาจากตลาดปัฐวิกรณ์ อันนี้เป็นรถเหล็กทั้งคันนะครับ ค่อนข้างหนักพอสมควรเลย ดูกระจกเขาค่อนข้างใสดีนะครับ เหมือนของจริงเลยนะฮะ เหมือนของจริงที่ย่อส่วนไปจริงๆแบบนี้เลย เป็นโมเดลรถที่ดีดูดีเลย วิ่งก็ลื่นไหลดีนะครับ เอามาโชว์ตรงนี้เลยแล้วกัน อ่า เป็นเหมือนรถพยาบาลเขานะครับ คันต่อไปเป็นสีเขียวนะครับ Toyota บี บี นะครับ B เล็ก B ใหญ่นะฮะ ดู บี บี ของเรา โอ้โห สวยมากนะครับ สีสันสวยมาก สวยจริงๆ คันนี้นะฮะ ดูกัน ทำเนี้ยบดีนะครับ จุดรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ อย่างไฟท้ายอะไรอย่างนี้ ก็ดูโดดเด่นดีนะครับ ด้านหน้ากระจกติดฟิล์มดูทึบสวยงาม ติดเนี้ยบด้วยนะฮะ แต่ที่สังเกตรถแบบนี้จะไม่มีกระจกมองข้างเนาะ ถ้ามองแบบนี้ก็จะไม่เห็นว่ามีกระจกนะฮะ คันอื่นๆด้วยเช่นกัน วิ่งน่ารักดี มาถึงคันสุดท้ายนะครับ คันสุดท้ายก็คือ Toyota Passo นะครับ แบบที่ พี ศูนย์ สาม ศูนย์ อยู่ในถุงเช่นเคย สีสวยมากนะครับ คันนี้ ให้ดูใกล้ๆเลยนะฮะ คล้ายๆ Honda Jazz นะครับ Toyota Passo ล้อรายละเอียดดีมากนะครับ ทำเป็นแบบนี้เลยนะฮะ สวยงามผ่านนะครับ อ่า เรามาดูแบบเรียงกัน